โอเค สวัสดีครับ 579 Solar นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นระบบ 48 โวลต์ 4,000 วัตต์นะครับ เมนบอร์ดก็ 579 นะครับ ของไทยเรานะครับ 24 มอสเฟตนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ดูการใช้งานแล้วก็อุปกรณ์ เบื้องต้นของเราว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจากอุปกรณ์ตัวหลักๆเลยก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับ เรียกเมนบอร์ด pure sine wave นะครับ ก็จะเป็น charger นะครับผม อันนี้เป็น charger รุ่น 45 แอมป์ DC to DC นะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ 4,000 วัตต์ ซึ่งมา match กับตัว 24 มอสเฟตเนี่ย พลังค่อนข้างดีมากนะฮะ โอเค ต่อกันเลย อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับ ที่เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่นะครับ โอเคนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นเบรกเกอร์แผง ฟิวส์แผง กันฟ้าผ่า AC meter นะครับ นี่ก็ตัวแสดงการ โวลต์ แล้วก็แอมป์ที่โหลดไปนะครับผม ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ AC ตัวนี้ก็จะบอกนะครับว่า แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็แอมป์ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลัง run แอร์อยู่นะแอร์บนห้องตัว 12,000 BTU inverter เพิ่งสตาร์ทอยู่นะครับกำลัง test ระบบอยู่ของลูกค้าชลบุรีนะครับ โอเค ไปต่อกันเลย อันนี้เป็น ATS ATS เขาจะทำหน้าที่ ใช้ไฟแบตไฟแผงก็คือระบบโซล่าเราเป็นหลัก แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่พอปุ๊บเนี่ยเขาจะสลับนะครับ อันนี้เราเปิดโหมดอัตโนมัติไว้นะครับ หรือจะสลับ manual ก็ได้นะครับ แล้วแต่ คือเอาการไฟฟ้า เข้ามารวมด้วยกับตัวนี้นะฮะเป็นระบบไฮบริด นะครับผม ส่วนด้านข้างก็เป็นเต้าเสียบนะครับพัดลมระบายอากาศเป่าซิงค์นะฮะพัดลม แล้วก็ตัวนี้มีหน้าที่ดูดออกนะฮะ โอเคนะครับ